ครับอันนี้เป็นชิ้นงานที่เราทำการพ่นสีนะครับ ตอนนี้เรา ตีแป้งโป๊งานไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะพ่นสีรองพื้น วันนี้ ผมจะแนะเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการใช้ทินเนอร์นะครับถ้าเราทำสีรองพื้นเนี่ย คือทินเนอร์ทั่วไปเนี่ยถ้าเราเลือกใช้เนี่ยมันจะมีสองประเภทนะครับคือถ้าเราใช้ กับงานพ่นสีจริงสีจริงก็คือสีขาวสีเขียวสีแดงอะไรพวกเนี้ย อันนั้นเราจะใช้ทินเนอร์ที่เกรดคุณภาพสูงขึ้นหน่อยนะครับเพื่อกัน การที่ว่ามันจะเป็นฝ้าแต่ถ้าเราทำงานที่เป็นสีรองพื้นอย่างเงี้ยเรา จะรองพื้นไปขั้นตอนแรกเนี่ยคือถ้าเป็นพวกช่างอาชีพเนี่ยเขาจะไม่ใช้ของเกรดที่คุณภาพสูง เพราะว่ามันจะ ราคาค่อนข้างมันก็จะสูงกว่าตัวที่รองลงมาเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นโรงงานที่เขาผลิตทินเนอร์เนี่ยที่เขามีให้เราเลือกใช้เนี่ยเราก็ควรจะเลือกใช้ถูกประเภท อย่างว่าอย่างตัวเนี้ยเขามี ของนิโก้นี่มีตัวรองลงมาอีกตัวนะครับ ก็คือตัวรองเนี่ยมันสามารถเรานำมาใช้ พ่นสีรองพื้นได้ มันจะทำให้เราประหยัดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาสีจริงเนี่ยเอาโทษทีเอาทินเนอร์ที่ใช้กับงานพ่นสีจริงเนี่ย ไปทำพ่นสีรองพื้นก็ได้เหมือนกัน ถามว่าถ้าเรามีจำนวนงานพ่นที่เยอะหลายชิ้น หรือว่าบ้านทั้งหลังที่มีเฟอร์นิเจอร์เยอะๆอย่างเงี้ยเราจะทำให้เกิดการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับเพราะนั้นนี่ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งเราก็ใช้ตัวรองลงมานี่ตัวรองของนิโก้เราก็สังเกตว่า ถ้าเป็นตัวคุณภาพสูงที่ใช้กับงานพ่นสีจริงนะครับจะมีโค้ดรหัสว่า Let's go แล้วครับ นี่ครับ แต่ถ้าเป็นตัวรองลงมาก็ดูที่ฉลากก็ได้นะครับสีฉลากจะต่างกัน นะครับอันนี้ก็เป็นโค้ดของตัว K 2ตัวนะครับแต่เป็นของยี่ห้อนิโก้คือยี่ห้อเดียวกัน เพราะคุณภาพเนี่ย คือตัวนี้มันสามารถล้างกาพ่นได้เลยเพราะถ้าเป็นทินเนอร์ที่คุณภาพต่ำเกินไปเนี่ยเวลาเราล้างกาเนี่ยมันจะ ไม่สามารถไปละลายสีที่อุดตามหัวกาพ่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยตัวทำรองพื้นได้เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวคุณภาพสูงไปล้างนะครับเพราะเราจะสิ้นเปลืองเราก็ใช้ตัวรองลงมา ทำการล้างกาว่ามันจะมีสารที่ว่าไปกัด ตัวสีที่ค้างๆอยู่ในรูของกาพ่นได้ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะสาธิต ในการทำสีรองพื้นก่อนโดยเลือกใช้นะครับ ทินเนอร์นิโก้นะครับ ตัวรองลงมาจากตัวจริงนะครับ การพ่นสีรองพื้นเราก็พ่นไปเลยนะครับไม่ต้องไปกลัวมันเสียเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนแรกของการรองพื้น มันจะเยิ้มจะอะไร ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ ทีนี้เวลาเราพ่นไปเนี่ย สมมติว่าอากาศชื้นหรืออะไรเงี้ย ทินเนอร์ถ้าเป็นตัวรองเนี่ยมันจะขึ้นฝ้าแน่นอนแต่เราไม่ต้องมาซีเรียสเพราะเรา มันเป็นขั้นตอนของการรองพื้นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจมันจะขึ้นฝ้าหรือไม่ขึ้นไม่เป็นไร เพราะไงเดี๋ยวเราต้องมาขัดแล้วก็โป๊เก็บรายละเอียดอีกทีก่อนที่จะพ่นสีจริง นะครับ นั้นเดี๋ยวเวลาขึ้นฝ้าแล้วเดี๋ยวเราไปตกใจเอ๊ะทำไมมันขึ้นฝ้าเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนแรก ของงานเราเนี่ยเดี๋ยวเราต้องผ่านการ ขัดออกไปอีก พอเราขัดไปเดี๋ยวพวกฝ้าพวกนั้นมันก็จะหายไปเอง เพียงแต่ข้อสำคัญว่าเวลาที่เราพ่นสีจริงเนี่ยเราต้องใช้ทินเนอร์เกรดที่คุณภาพสูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นช่างที่เขาเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาจะฝึกเด็กฝึกงานขึ้นมาให้ทำการพ่นเนี่ยเขาก็จะไม่ให้พ่นสีจริงก่อนจะให้พ่นสีรองพื้นไปก่อนเพราะโอกาสที่สีรองพื้นเนี่ยถ้ามันเสียหายหรือว่ามันด่างมันเยิ้มหรืออะไรพวกเนี้ยมันสามารถแก้ไขได้ง่าย มันจะขัดง่ายกว่าพวกสีจริงนะครับ